ข้าวซอยนะคะเป็นอาหารพื้นเมืองภาคเหนือนะคะ เดิมเรียกก๋วยเตี๋ยวห่อนะคะ ว่ากันว่าเป็นอาหารชาวจีนห่อมุสลิมนะคะ บางแห่งนะคะอาจจะเรียกว่าเป็นข้าวซอยห่อหรือว่าเป็นข้าวซอยอิสลามค่ะ วิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากเกินไปนะคะ แถมยังสะดวกนะคะ เพราะว่ามีพริกแกงข้าวซอยสำเร็จรูปนะคะ วิธีการทำนะคะ และสูตรจะเป็นยังไงนั้นตามไปดูได้เลยค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงข้าวซอยค่ะ อันนี้นะคะผู้ได้รับความกรุณาจากพี่สาวใจดีนะคะ ส่งมาให้จากเชียงใหม่นะคะ ดรอมาวสีนะ ผู้อำนวยการวิทยาลัยบรมราชชนนีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ได้กรุณาส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ศรี นะคะ วันนี้น้องได้ทำแล้วนะคะ อันนี้เป็นพริกแกงข้าวซอยค่ะ เดี๋ยวจะผัดเครื่องแกงก่อนนะคะ เติมน้ำมันพืชลงไปนิดนึงค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำเครื่องแกงลงไปผัดค่ะ ให้หอมๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ค่อยๆทยอยใส่หัวกะทิลงไปผัดเข้าด้วยกันค่ะ พริกแกงยี่ห้อเมื่อสักครู่ที่ปู้ให้ดูนะ วันนั้นปู้ไปเดินแมคโครเห็นมีขายที่แมคโครด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการทำเมนูข้าวซอยรับประทานนะคะ ไปหาซื้อได้ค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่ลงไปทยอยใส่ไปทีละน้อยค่ะ หลังจากที่เราใส่หัวกะทิลงไปผัดกับเครื่องแกงนะ ให้หอมนะคะ หอมแล้วนะคะ ก็ต้มให้เดือดรุมๆไปนะคะ ลวกนะคะ เส้นบะหมี่ค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่ไข่นะคะ บะหมี่ไข่อิสลามค่ะ วิธีการต้มนะคะ เขาว่าต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ลงไปต้มนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีนะ แล้วก็ตักขึ้น ทีนี้ก็ใส่น้ำมันพืช คลุกน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นหมี่ติดกัน แล้วก็นำไปปรุงได้เลยค่ะ อันนี้ใส่ลงไปเลยนะ ปูขอเหยาะน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ เนี่ยปู้ชอบไอตัวน้ำแกงนะคะ กะทิข้นๆนะคะ ปู้ไม่ชอบแบบที่กะทิใสแหนวเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มปรุงได้เลยค่ะ ปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ชิมรสชาติดูตามใจชอบเลยนะ ใครชอบรสไหนนะคะ ก็ปรุงตามที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วก็ใครชอบกะทิข้นมากข้นน้อยนะคะ ก็ตามสบายตามใจเลยนะ ปรุงรสชาติอาหารตามที่เราชอบนะคะ เส้นหมี่ที่เราต้มนะคะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวปู้นำไปสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ปู้ก็จะนำนะคะ ตัวหมูขั้วตับนะคะ ที่ปู้ตุ๋นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้องขอทำความเข้าใจนิดนึงนะคะ ด้วยความที่ว่าปู้ชอบกะทิแบบเข้มข้นนะคะ ปู้ก็เลยใส่กะทิสองแบบก็คือเป็นหัวกะทิกับกะทิกลางนะคะ ฟังให้ดีนะคะ เป็นกะทิกลางนะ ไม่ใช่หางกะทินะคะ ถ้าเผื่อใครอยากทำตามที่ปู้ทำในสูตรนี้นะ แต่ถ้าเผื่อใครไม่ชอบกะทิแบบเข้มข้นนะคะ ก็ใส่เป็นหางกะทิค่ะ แต่ว่าปู้ใช้เป็นกะทิกลางแทนหางกะทินะคะ กะทิกลางก็จะอยู่ระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกึ่งกลางนะ ระหว่างหัวกะทิกับหางกะทินะคะ เขาจะมีความเข้มข้นกว่า หางกะทิ แต่เข้มข้นน้อยกว่าหัวกะทิ งงไหม ไม่งงเนาะ เดือดแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดบะหมี่นะคะ สำหรับโรยหน้ากันค่ะ บะหมี่นะคะ บะหมี่ที่จะใช้ทอดโรยหน้านะคะ ข้าวซอยของเรานะคะ ก็เป็นบะหมี่ไข่ทั่วไปนะคะ นี่ปู้ซื้อมาจากตลาดสดนะคะ กระทะนะคะ ให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ แล้วก็ใส่เส้นนะคะ ลงไปทอดเลยค่ะ เนี่ย พอเส้นเขาฟูๆนะคะ เหลืองๆก็ตักขึ้นได้เลย